นะครับเพื่อจะย้อนไปในปี 1999 นะตอนที่เทเลทับบี้ยังถ่ายทำอยู่นะครับเราก็จะพบกับบ้านเทเลทับบี้นะครับที่ยังไม่ถูกทุบทิ้งนะครับนี่ท่านผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มีพิกัดที่น่าสนใจในโลกของเราเนี่ยก็สามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทั้งลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้และอย่าลืมคอมเมนต์ตอนท้ายไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรนะครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วเรามาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณโตโต้โตโต้นะครับบอกว่าพี่ครับเจอสวนสนุกร้างแต่กดสวนสนุกร้างเข้าไปมันไม่ร้าง แล้วก็ให้พิกัดมานะครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ให้พิกัดมาใช่ไหมเราก็พิกัดมาใส่แล้วเข้าไปดูกันเลยฮะสวนสนุกร้างแต่เข้าไปมันไม่ร้างโอ้โหดูจากท่าทางแล้วเป็น 3D ขนาดนี้ไม่น่าร้างนะครับน่าจะเป็นสวนสนุกปกตินี่แหละเราลงไปดูจุดลงเยอะด้วยดูสิร้างก็บ้าบอแล้วฮะท่านผู้ชมโอ้โหเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมคนเขามาเที่ยวกันนะครับที่นี่ก็สวนสนุกฮะภาพนี้เฮ้ยนี่ภาพถ่ายปี 2021 นะครับนี่ยุคโควิดนี่นะ สังเกตเขามีคนใส่ผ้าปิดปากนะครับนี่ภาพล่าสุดเลยนะครับแสดงว่าประเทศนอกนี่เขาเริ่มเที่ยวสวนสนุกกันได้แล้วนะครับ ว้าว ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ ไปดูจุดอื่นๆกันบ้างนะครับมีตรงนี้นะครับ นี่ภาพถ่ายปี 2016 นะครับสังเกตตอนนี้โควิดจะไม่มีนะครับเขาก็จะไม่ใส่หน้ากากกันนี่เห็นไหม นี่ภาพเก่าเลยนะครับ ตั้งอยู่ประมาณทางตอนใต้ของจีนเลยครับไม่รู้เขาเรียกทางตอนใต้เยอะเปล่านะครับอยู่ข้างๆเนี่ยมาเก๊านะครับมาเก๊านะครับจะอยู่บนเกาะแถบนี้นะครับตรงนี้ก็มีสวนสนุกอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้โหใหญ่นะเนี่ย ยังใหญ่เลยครับลงอีกสักจุดละกันครับจุดลงมันเยอะมากนะครับ นี่อันนี้ก็ยุคโควิดนะครับ 2021 นะครับนี่สังเกตว่าเขาจะใส่หน้ากากกันนี่เห็นไหมเดี๋ยวคนนี้มี3คนมันเป็นภาพพาโนรามาเลยครับเขาถ่ายต่อเนื่องนะครับแยกร่างได้มี3คนเลยนะหรือว่าเขาอาจจะเป็นแฝด3มาได้นะครับ <laughs> ไม่น่าใช่แฝด3มันจะแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะๆขนาดนี้ดูดิโอ้โหโอเคครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณพัฒนันบุญลาภนะครับบอกว่าพี่ครับพิกัดนี้อยู่ในโรงงานเชอร์โนบิลอยู่ในเครื่องปฏิกรณ์มีโครงกระดูกครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับแล้วก็ไปดูกันเลยอ๋อในหลุมนี้มันจะมีโครงกระดูกเหมือนเราเคยทำไปแล้วในพิกัดลึกลับนะครับจะมีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้ตรงไหนวะนี่มีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้นะครับโครงกระดูกมนุษย์จริงๆครับอยู่ในเชอร์โนบิลนะครับส่วนเชอร์โนบิลก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ระเบิดนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ระเบิดแล้วก็จะมีสารกัมมันตรังสีแพร่อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเตาปฏิกรณ์ตรงนี้นะครับระเบิดตึ้มมานะครับแล้วก็หมู่บ้านเชอร์โนบิลตรงนี้นี่นะครับก็ต้องอพยพกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะอยู่ทางปลายน้ำตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่มนุษย์ยังเข้ามาอยู่อาศัยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีการปนเปื้อนของสาร ปฏิกรณ์ได้ครับนิวเคลียร์นะครับก็เข้ามาก็อาจจะป่วยตายได้เลยนะครับและตรงนี้ก็เป็นโครงกระดูกที่ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ของใครด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิกัดนี้นะฮะเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณจิรพัฒน์โคตรวงจันทร์นะครับบอกว่าพี่พาไปดูบ้านเทเลทับบี้หน่อยครับพี่ต้องย้อนเวลาไปในปี 1997 ครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกัน นี่นะครับนี่คือบ้านเทเลทับบี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามันเป็นสระน้ำเท่านั้นนะครับก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราดูภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วท่านผู้ชมข้อมูลในพันทิปเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเทเลทับบี้นะครับโดนทุบไปแล้วนะครับมีใครที่ไม่รู้จักเทเลทับบี้กันบ้างครับเทเลทับบี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่อยู่ในยุคประมาณ 90 หรือปี 2001 อะไรแบบนี้จะต้องเคยดูนะครับอายุประมาณ 25 ขึ้นไปอะไรเงี้ยจะต้องเคยได้ดูกันบ้างนะครับไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาจะมีโอกาสได้ดูกันหรือเปล่านะครับ เป็นสถานที่ที่สร้างความทรงจำมากๆเลยครับกับวิวแบบนี้นะครับก็ถูกทุบทิ้งไปแล้วนะครับและสร้างเป็นสระน้ำนะครับเนื่องจากนางโรสแมรี่ฮาร์ดิงอายุ 63 ปีนะครับเจ้าของพื้นที่เผยว่าหลังจากที่เทเลทับบี้ยุติการสร้างไปในปี 2001 เธอตัดสินใจ เก็บสภาพสวนของเทเลทับบี้ไว้แต่แล้วสวนของเธอมักจะมีผู้บุกรุกเพื่อเข้ามาดูสถานที่ถ่ายทำของเทเลทับบี้อยู่บ่อยๆนะครับแต่เธอสงวนที่ไว้เป็นที่ส่วนตัวไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามานะครับแต่ก็ยังมีคนแอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสร้างความเสียหายให้สวนเทเลทับบี้เนี่ยเป็นอย่างมากเลยเธอจึงตัดสินใจทุบมันทิ้งไปซะเลยนะครับและสร้างเป็นสระน้ำแทน สร้างความเสียดายให้กับผู้ใหญ่หลายคนที่เติบโตมาพร้อมกับเทเลทับบี้นะฮะนี่คือข้อมูลนะครับที่ทำไมเขาถึงทุบทิ้งและกลายเป็นสระน้ำเพราะว่ามีคนบุกมานั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูใน Google Map เนี่ยเราจะเห็นเป็นเพียงแค่สระน้ำเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราจะเห็นบ้านเทเลทับบี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเข้าไปใน Google Earth Pro นะครับเพื่อจะย้อนไปในปี 1999 นะตอนที่เทเลทับบี้ยังถ่ายทำอยู่นะครับเราก็จะพบกับบ้านเทเลทับบี้นะครับที่ยังไม่ถูกทุบทิ้งนี่ครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมีบ้านเทเลทับบี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยอันนี้ของจริงๆเลยนะครับก่อนที่เขาจะทุบทิ้งกลายเป็นสระน้ำนะครับใจจริงเนี่ยคุณร้อยเมรี่เขาก็ไม่อยากจะทุบทิ้งหรอกนะครับเพราะคงมีความทรงจำกับพื้นที่แบบนี้แต่ดันมีคนที่แอบเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เปิดให้เป็นแบบที่ท่องเที่ยวไปเลยก็น่าจะดีนะเพราะว่ามันต้องติด เรื่องแบบเกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้แน่เลยนะครับเขาเลยไม่สามารถเอาพื้นที่ตรงนี้หรือว่าวิวอะไรแบบนี้มาทำมาหากินได้นะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เป็นที่หนึ่งที่น่าเสียดายนะครับกับผู้ใหญ่ที่ เราโตกันมากับพร้อมเทเลทับบี้ตอนนี้บ้านเทเลทับบี้ไม่มีแล้วนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ EPTV นะครับบอกว่าพี่ครับปล่องภูเขาไฟ สวยบวกหวาดเสียวนิดนึงแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยนะฮะเป็นปล่องภูเขาไฟแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งของสเปนแต่ไม่ได้อยู่ในสเปนนะครับท่านผู้ชมเป็นเกาะของสเปนเฉยๆนะครับตั้งอยู่ทางซาฮาราตะวันตกนะครับตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผู้ชมไปดูนี่ตรงนี้นะครับแอฟริกาใต้นะครับนี่แอฟริกาปั๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นทะเลซาฮารานะครับแล้วก็จะมีเกาะเกาะหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของสเปนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมมีจุดภูเขาไฟด้วยอะดูดิเป็นสีแดงๆเลยอะอัปเดตเมื่อ 24 กันยายนนะครับเหมือนภูเขาไฟมันจะปะทุนะฮะตัวนี้ก็มีปล่องภูเขาไฟมีจุดที่เรากระโดดลงไปได้นะครับเราน่าจะเห็นปล่องภูเขาไฟหรือเปล่าโอ้นี่มีปล่องภูเขาไฟนะภูเขาไฟพวกนี้นี่พร้อมระเบิดอยู่เสมอเลยนะครับมันจะระเบิดอีกนะครับถามมันใหญ่ขนาดไหนดูตัวคนตัวแค่นี้ครับปล่องเท่านี้ใหญ่มากเลยครับนี่นะฮะมันอาจจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับผมสงสัยไอ้ที่มันแจ้งเตือนตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรมันคือแจ้งเตือนภูเขาไฟระเบิดหรอไม่รู้แฮะเนี่ยใครรู้บอกผมหน่อยนะครับข้อมูลมันไม่มีเลยอ่ะมันน่าจะภูเขาไฟระเบิดแน่ๆเลยครับแจ้งเตือนเป็นรูปตกใจนะครับที่นี่ก็มีผู้คนอยู่นะครับมีบูมวงหมู่บ้านแบบนี้ถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาแถวนี้ก็น่าจะต้องอพยพกันหมดครับเนี่ยโอ้หมู่บ้านใหญ่อะเนี่ยนี่ครับหมู่บ้านมันเริ่มเลยนะครับอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาก็นะอพยพกันเต็มนะครับสองฟากเกาะตรงนี้มีคนเต็มเลยโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณพักขมลแสนสุดนะครับบอกว่าพี่ไปหน่อยครับผมเจอเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกัน เรือบรรทุกเครื่องบินจริงด้วยท่านผู้ชมนี่คือเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับตั้งอยู่ที่ชายฝั่งของประเทศจีนแน่ๆเลยนี่เป็นชายฝั่งด้านบนที่ติดกับ เกาหลีนะครับนี่เกาหลีใต้นะครับก็มีเวิร์กตรงนี้เข้ามาเป็นอ่าวนะครับแล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินจีนจอดอยู่นะครับแต่ดูไม่ค่อยมีเครื่องบินเลยนะครับเครื่องบินน่าจะอยู่ด้านใต้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับเราลงมาดูอะไรได้บ้างแน่นอนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของแบบ ของทหารนะครับเราไม่น่าจะ Street View อะไรลงไปดูได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือนี่คือเรือบรรทุกเครื่องบินครับนอกจากเรือบรรทุกเครื่องบินก็มีเรือลาดตระเวนนะครับแล้วก็มีเรือต่างๆไม่มีเรือดำน้ำใช่ไหมไม่มีครับน่าจะเป็นเรือรบทั้งหมดเลยครับตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่น่าใช่เรือรบอันนี้น่าจะเป็นเรือนี่หรือเปล่าเรือท่องเที่ยวหรือเปล่าจอดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยเป็นเรือรบหมดเลยนะครับนะครับไม่มีเรือดำน้ำนะไม่มีนะครับไม่มีมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ตรงนี้ครับนี่คือเรือบรรทุกของเครื่องบินของจีนนะครับจอดอยู่ตรงริมฝั่งตรงนี้ส่วนเรือรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรอันนี้ไม่รู้ฮะท่านผู้ชมมีใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับว่าเรือของเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนรุ่นนี้รุ่นอะไรนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีสนามเหมือนเป็นสนามกีฬาสนามฟุตบอลอะไรตรงนี้ด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นค่ายทหารแน่ๆเลยนะครับนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะดูดิมีแบบเหมือนอู่ต่อลงต่อเรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับนี่คือชายฝั่งของจีนที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินจอดอยู่นะครับเอาละท่านผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปคอนเทนต์สไตล์นี้ในช่องของเราที่มีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยเมื่อผมลงคลิปเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นคลิปเป็นคนแรกๆขึ้นไปแจ้งเตือนใน หน้าจอของท่านผู้ชมเลยนะครับจะได้เข้ามาเม้น1เม้น2กันเดี๋ยวผมตามไปกดหัวใจให้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย